สวัสดีนะครับ ก็กรณีข่าวของการเลือดไหลออกของเพื่อไทยต่างๆนี่นะครับ บอกเลยว่านี่มันเนปั่นหรือเนชั่นนะครับ ถามว่าเนปั่นยังไง จากภาพนะฮะ คุณเกรียงกันตินันเนี่ย <coughs> ได้ชี้แจงแล้วตั้งแต่ ข่าวมันผมเข้าใจว่ามันเกือบ สองสาม อาทิตย์แล้วมั้ง หน้าที่หลังจาก มีโผล่ไปโรงแรมพูแมนซึ่งเขาบอกไว้ว่าเออชี้แจงทางพรรคแล้วแล้วก็แจ้งแล้วคือผมเคยพูดในไลฟ์สดไปด้วยแล้วไม่ทำคลิปว่า เป็นเรื่องปกติที่ที่นักการเมืองที่อยู่ในพื้นที่แอเรีย เดียวกันเนี่ยอย่างอีสานใต้อีสานตอนล่างเนี่ยเขาต้องรู้จักกันอยู่แล้วดังนั้นมารยาทของการที่จะต้องไปพบพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ตกลงไม่ตกลงอีกเรื่องนึงเนี่ยถ้าเขาจะถ้าเขาจะย้ายไปจริงอ่ะเขาย้ายไปนานแล้ว ถูกไหมฮะแล้วพอเขาไม่ย้ายปุ๊บดูดูพาดหัวแล้วกันนะ ครูใหญ่ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนอะไรว่าผมพูดในไลฟ์สดมันเหมือนกับเวลาคุณไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วคุณจีบไม่ติดแล้วคุณก็บอกผู้หญิงคนนั้นไม่ดงไม่ดีอะไรเงี้ยทั้งนั้นที่ตัวเองนั่นแหละเขาไม่เอา <laughs> ใช่ไหมฮะ ทีนี้กลับมากันที่กรณีเขาก็ไปโฟกัสที่เลือดไหลออกเพื่อไทยเลือดไหลออกสุดท้ายก็ไปพูดถึงสสอุบล ซึ่งจะออกไม่ออกเรายังไม่รู้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกคุณชูวิทย์กุยเนี่ยไปแล้ว ส่วนคุณสสกลางเขาก็ โพสต์นั่นนี่ไปเรื่อยนะครับก็เห็นกันอยู่จะไปไม่ไปก็เดี๋ยวว่ากัน ก็เนี่ยพยายามแต่มันจะเห็นได้จากการโหวตร่างรัฐธรรมนูญล่าสุด ของเพื่อไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเสียง จากหนึ่งร้อยสามสิบที่เหลืออยู่พอออกไปแล้วเก้าจากหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าซัมติง นึกออกไหมฮะ ไหนคือแตกแถวฮะก็ยกมือให้พรรคประชาชนยกมือให้ร่างพรรคประชาชนหนึ่งร้อยยี่สิบคน ยี่สิบท่านเนี่ยเห็นว่าติดภารกิจนะครับมีติดภารกิจรับเสด็จมีติดภารกิจน้ำท่วมอะไรก็ว่าไป เห็นไหม เออแล้วอย่างนี้ยังไงฮะ อย่างนี้ยังไง ไม่ต้องพยายามปั่นเรื่องเพื่อไทยเลือดไหลออก คนที่ไหลออกไปอ่ะมันเห็นชัดๆว่าเขาหวังผลประโยชน์เขาไม่ได้อยากทำเพื่อพี่น้องประชาชน ดูก็รู้ครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสวัสดีครับ